หนาว เย็น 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 พนมมือครับ พนมมือครับ กราบ กราบ วันนี้วันพระพวกเรามากันหลายคนนะครับ สวดมนต์สักนิดหนึ่งนะครับ สวดมนต์ กราบพระพุทธ กราบพระพุทธ กราบ กราบพระธรรม กราบพระอริยสงฆ์ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ตอนเย็นมานะ เดี๋ยววันนี้วันพระนะ ใครจะพักอยู่หนึ่งคืนนะ เงียบ เงียบ สุรพิษ
ครับผม
นักเชิงทำงานอยู่แล้ว
ทำงาน
Yes. อะไรอะไร นวด ใช่ไม่ใช่ เย็นร่องเย็นร่อง ทำไมไม่เห็น2-3 เดือน นะ
ไปดูแลวัดใกล้บ้าน
เนี่ยไปทำนะ
หลวงพ่อไอ้ด็อกเตอร์ตู่ได้เข้ามาหาหลวงพ่อไหมคะ ตู่ด็อกเตอร์ตู่ ไม่ได้
ไม่เห็นมา
วัน 2-3 วันที่แล้วก็เลยไลน์เข้าส่วนตัวหาเพื่อน ก็เลยโอน ลูกชายจะสอบแบบสำคัญเลยไม่ได้มาพระป่า โอนเข้าบัญชีวัดไป 10,000 บาท
ตึกใหม่เลยหลวงพ่อ
อะ
ตึกที่สร้างใหม่เลยตึก
ใช่ที่กลางใหม่ ชั้นที่สองก็มี
โรงพยาบาลเขารับผิดชอบที่ว่าอาหารถวายพระหรืออะไรโรงพยาบาลรับผิดชอบใช่ไหมหลวงพ่อหรือไง
ก็ลงไปบ้านเลยโยมนะเมื่อไม่มีอาหารกินก็ไม่มีอะไร กินแต่วาสนา
วาสนาจะมี
ไม่มีก็ไปฉันเลย
ลองถามหมอสุริยัน หมอสุริยันจะมารับผิดชอบเหรอ
ลงทาน
และแม่ตุ้ยกับยอมนิ่งก็รับผิดชอบเหมือนกัน ยอมวีกับยอมเล็กนะทั้งหมดที่มาจากหนองบัว ฮะ
คุณสู่ก็ช่วยตั้งโรงทานอยู่
ผมมีหลายองค์ที่มาหลวงปู่พันนะเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
10 รูป
ภูกระแดงหลวงปู่ทองพูน ตอนเย็น นะ1 ทุ่ม มีสวดมนต์และฟังเทศน์นะ 7 p.m. there's chanting, yeah, and after that there's a talk. รับพร ยะถาวาริวหะปราภริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต
สาธุ
เสียงดีนะนะ Then starts now. No, he's going down to the kitchen and got to all the people asking for food, and the people give him food. And put him online, in the morning.